E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สายตายาวนะคะงอนตลอดนะคะแล้วก็เหนื่อยมากนะคะสำหรับอันดับที่สิบสองพอเปิดเพลงสายตายาวสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณผู้ฟังมองโทรศัพท์มือถือของคุณตอนนี้ ระยะงอศอกของคุณเป็นไงบ้างคะยกมือถือขึ้นมาดีคะอ่านพี่กวง สายตาที่เห็นจนเป็นปกติ อยู่ในระดับศอกตึง สุดแขน หรือว่าใกล้ห่างคืบเดียว คุณคิดว่าที่คุณเห็นพอดีคือระดับไหนคะ เกินคืบป่ะ
เกิน เกิน
พี่กวงเกินคืบใช่ป่ะอ่านเกินคืบป่ะที่เห็นพอดีอ่ะที่แบบไม่ต้องหลีตาแล้วตัวหนังสือไม่ซ้อนเกินใช่ไหม
เกิน ครับ
Welcome
Welcome to the club <chuckles>
Welcome จอยกันเลยจ้าแต่บางคนก็เลยใช้วิธีขยายตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้น
อืม
แต่บางคนก็จะบอกว่าถ้าใหญ่ขึ้นเดี๋ยวคนอื่นก็จะเห็นว่าเรา
คนข้าง ๆ เห็น
พิมพ์อะไร
อืม
เราก็จะใส่เราก็ใช้ฟิล์มแบบมืดดีคะ
ฟิล์ม อ่า ฟิล์มกัน <unintelligible> <chuckles>
ฟิล์มกันนะคะกันเบือกอะนะคะแต่ประเด็นคือตัวเราเองก็ต้องเพ่งเพราะหน้าจอมันจะไม่สว่างเท่าไหร่ใช่ป่ะ
อือฮึ ใช่ครับ
มันก็จะอึดอัดนิดหน่อยแต่มันทำให้คนอื่นมองรอบข้างมองไม่เห็นเลยถูกป่ะ
อืม ใช่ครับ
แล้วคนอื่นเขาก็จะมองไม่เห็นด้วยว่าเราใช้ฟอนต์ประมาณตัวเท่านิ้วโป้งอะ
อืม
อีกนิดเดียวใช้ iPad ไหม แต่บางทีมันอยู่ที่เราอะแล้วเราไม่ได้อายก็ไม่เห็นเป็นไรป่ะ
อืมไม่ใช่
มันอยู่ที่เราบางคนก็แบบว่าอายอะไรเงี้ยแต่ก็มีสิทธิ์ก็ตัวเขาใช่ไหมแต่ทางเราเราก็ไม่ว่าถูกป่ะ
อืม ๆ ใช่ครับ
เราก็จะนั่งอ่านไปอย่างนี้ว่าสำนักงานเขตบางรักประชาสัมพันธ์หลีกเลี่ยงเส้นทาง งานแห่ประเพณีวันวิชัยทัศมี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดแขกสีลมนะคะ
อ๋อ
อังคารหน้านะคะอังคารที่ยี่สิบสี่ตุลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนั่นแปลว่าถ้าคุณผู้ฟังจำได้เส้นที่เขาจะเดินทางกันน่ะวันนั้นที่เขาแห่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะจากถนนหนึ่งทะลุถนนอีกถนนอะไรเงี้ยก็วางแผนกันให้ดีๆเพราะว่าเราจะหยุดสามวันนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์ถูกไหม วันจันทร์คือวันที่ยี่สิบสามนะพี่กวง
ครับ
จะหยุดจะหยุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบอกไว้ก่อนแล้วแบบเพราะบางทีตื่นมาทำงานแล้วไม่ทันได้แบบนึกว่าแถวนั้นจะมีอะไรออกมีนะคะคุณผู้ฟังฝากเอาไว้ด้วยและใครที่จะหยุดแล้วขึ้นเชียงใหม่คุณผู้ฟังที่บอกว่าแดดดีเขาบอกว่าเมื่อเช้านี้ดอยอินทนนท์เอามาจากช่องสาม
ใช่ๆ ๆ
ลดลงต่อเนื่องตัวดอยไม่ได้ขายนะคะไม่ได้หมายถึงที่บนดอย
<chuckles>
หมายถึงอุณหภูมิต่ำสุดของดอยนะคะอยู่ที่สิบองศากิ่วแม่ปานอยู่ที่สิบเอ็ดองศา
อุณหภูมิอุณหภูมิ ครับ
ที่ทำการอุทยานสิบห้าเป็นไงล่ะ
อืม น่าเที่ยวจัง
ใช่ป่ะกำลังเย็นเนาะ
ครับ
สิบ สิบเอ็ด สิบห้านี่กำลังดีแถวว่านเรียกต่ำกว่ายี่สิบก็หรูป่ะ
อืม
แค่แบบเอางี้ตอนนี้แค่ยี่สิบสองแล้วก็กรี๊ดแล้วป่ะพี่กวง คุณผู้ฟังยี่สิบสองแล้วก็กรี๊ดแล้วป่ะ
ใช่ ก คือเลขต่ำกว่า ยี่สิบห้า ก็ดีใจแล้ว
ฮะต่ำกว่ายี่สิบห้าป่ะ
อืม
เอางี้ตอนนี้ต่ำกว่าสามสิบพอ
อ้าว ใช่ เอาแล้ว
ต่ำกว่าสามสิบก็กรี๊ดแล้วนะ
ครับ
แล้วถ้าได้ต่ำเสมอสักยี่สิบห้า
อืม
โอ้โห
ใช่ เดินส
เออเดินเดินแบบว่าแดดร้อนคนไม่ร้อนอ่ะเออได้ประมาณเนี้ย
บา ยๆอืม ใช่ๆๆ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะภาคเหนือก็คงมีความสุขกันอีกแบบหนึ่งนะคะก็ขอให้คุณจอยกับในแต่ละสิ่งของคุณแต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงแสดงความเป็นห่วงในหลายพื้นที่ของภาคอีสานที่ยังคงมีน้ำท่วมอยู่นะคะแต่ละที่ก็ประสบภัยคนละแบบนะบางทีพอหนาวอ่ะหน้าหนาวเขา ฝั่งเหนือเขาก็หนาวมาก
หนาวมาก
หนาวจนแบบจับใช้ชีวิตยากอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมากบ้างน้อยบ้างก็ต้องปรับตัวเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ปรับเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังที่ส่งมาว่า ระยะทางของตากับจอมือถือบางคนใช้คำว่าฟุตหนึ่งเลยทีเดียวบางคนก็บอกว่าสุดแขนเลยค่ะพี่อ่าแล้วทำให้เราว่าเรามาไกลขนาดนี้ก็ไกลขนาดนี้แล้วค่ะเราไม่ต้องใช้ไม้เซลฟี่ช่วยก็ดีแล้วค่ะคุณผู้ฟังถึงจุดนั้นถ้าคนถามว่าทำอะไรอยู่อ๋อเซลฟี่ตัวเอง เอาถ้าเราเอาโทรศัพท์ใส่ไม้เซลฟี่อ่ะ
อืม
นั่นจริงอ่านพอดีนะแล้วถ้าคนถามทำอะไรเซลฟี่อยู่กำลังไลฟ์จริงๆเปล่าอ่านอยู่
อืม
แล้วดูลำบากต้องโกหกอีกคุณฟังไม่เอา มองไม่ชัดก็คือมองไม่ชัดป่ะ
ใช่ ใส่แว่นเอา
แล้วถ้าเขาจะบอกว่าอีแก่ บอกไปเลยอยู่ให้ถึงอายุเท่าเราถ้าอยู่ได้อายุเท่ากันแล้วค่อยมาคุย
New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
New Nissan Kicks e-Power ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คุณสัมผัสประสบการณ์การขับขี่แบบรถไฟฟ้าไม่ต้องรอชาร์จ มีรับประกันระบบ e-Power ให้ ห้า ปี และรับประกันแบตเตอรี่อีก สิบ ปี ขับกันได้ยาวๆกันไปเลยวันนี้ค่ะ รับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Nissan Premium Protection หนึ่ง ปี และแพ็กเกจขับสบายหายห่วง ห้า ปี เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรงทั้งประหยัดค่ะ
New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด